เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำการนะครับใช้ไอคอน Interaction นะครับนำไอคอน Interaction มาวางไว้ จากนั้นนะครับไอคอน Interaction นี้จะทำงานควบคู่กับ Map นะครับ Map คือไอคอนตัวนี้นะครับ เราก็นำไอคอน Map มาวางไว้นะครับ เมื่อเรานำไอคอน Map มาวางไว้นะครับ รูปแบบของ Map ที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้เป็นแบบ Button นะครับ เพื่อให้เป็นสร้างออกมาเป็นปุ่ม จากนั้นกดโอเคนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการสร้าง Multiple Choice แบบ สี่ Choice นะครับ แล้วก็เอา Map มาวาง สี่ ตัว ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ สี่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราสร้างไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ตัว Interaction นะจากตัวอย่างนะครับ เรายังไม่ได้ไม่ได้ทำการสร้างนะครับ ตั้งชื่อให้กับปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ ดังนั้นก็จะเป็น default ของมันก็คือ untitled นะทีนี้เราต้องการทำการเปลี่ยนปุ่มนะครับ จากตรงนี้ให้เป็น A B C D นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยคลิกที่ map นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
ให้ยกเลิกให้ยกเลิกข้อนี้ ข้อสามให้ยกเลิกข้อความใน ในข้อสี่ในข้อสี่
นะครับ จากนั้นเราลองมาดูนะครับ
ในข้อสี่
เราจะเห็นว่าตรงนี้ปุ่มของเราประกอบไปด้วย สี่ ปุ่มนะครับ ก็คือ A B C D แล้วก็
ความรักกันจริงๆนานาชาติในวารสาร
นะครับ นี่คือตัวอย่าง เมื่อเราทำการสร้างปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการพิมพ์นะครับ ข้อคำถามและคำตอบลงไปนะครับ
เออว่าไง โอเคโอเค ปาเบีย โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเซ็นเงินหา
นะครับ เราก็ทำการสร้างคำถามแล้วก็พิมพ์คำตอบลงไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าคำตอบที่เราต้องการที่จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ จากตัวอย่างถามว่าเว็บไซต์ Google ไม่ได้ให้บริการในด้านใดต่อไปนี้นะครับ จากตัวอย่างนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการเซตค่าให้ข้อ D เนี่ยเป็นข้อที่ถูกนะครับ
ไม่ได้เข้านานไม่ได้เข้านานลืมลืมลืม
ทีนี้นะครับวิธีการเซตนะครับให้ข้อ D เป็นข้อที่ถูกนะครับ ให้เราคลิกที่ไอคอนเล็กๆนะครับ ข้างบนไอคอน Map นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตที่ตัว property นะครับ ให้เราเลือก property ตรงแท็บ response นะครับ จากนั้นนะครับตรง status ให้เราเลือกเป็น correct response นะครับ ก็คือข้อที่ถูกต้อง ทีนี้เราต้องการให้คะแนนนะครับว่าถ้าเกิดตอบถูกให้กี่คะแนนนะครับ เราก็กรอกคะแนนลงไป ทีนี้เมื่อเราทำการกรอกไปแล้วนะครับ สังเกตว่าตรง status correct ตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ นี่คือข้อที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเซตทุกๆข้อนะครับ ข้อที่ไม่ถูกก็เป็น wrong นะครับ ทำการเซตให้ครบทุกๆข้อนะครับ A B C และ D นะครับ นะครับแค่นี้เราก็จะเห็นแล้วว่านะครับข้อสอบที่เราสร้างนะครับมีข้อที่ถูกคือข้อ D นะครับจากนั้นเราลอง test นะครับโดยการ restart จากนั้นนะครับเราลองคลิกนะครับเมื่อเราทำการคลิกที่ปุ่มนะครับมันไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันไม่ไปหน้าต่อไปนะครับเนื่องจากว่านะครับสังเกตลูกศรนะครับตรงนี้เมื่อเราคลิกปุ่มแล้วลูกศรมันยังโยงมาที่เดิมอยู่นะครับดังนั้นให้เราทำการเปลี่ยนลูกศร ให้ลูกศรชี้ลงมานะครับวิธีการเปลี่ยนก็คือการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกที่ลูกศร นะครับแค่นี้เมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับลูกศรไม่ว่าจะคลิกข้อไหนนะครับก็จะมาทำเหตุการณ์ต่อไปนะครับนี่คือการทำข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกนะครับ ไอคอนทั้งหมดนะครับแล้วมาที่ เมนู Modify แล้วก็เลือก Group นะครับหรือว่ากด Ctrl G ก็จะทำการกรุ๊ปไว้นะครับเป็นไอคอนตัวเดียวนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูย่อยได้นะครับทีนี้สังเกตนะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่เลเวลที่สอง ของไอคอนตัวแรกนะครับ map ตัวแรกนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้อเราก็สามารถทำการ Copy นะครับแล้วก็ ทำการเพจลงไปนะครับแล้วเราก็ทำการแก้ไขนะครับข้อที่สอง ก่อนหน้านี้คือข้อที่หนึ่งใช่ไหมครับตอนนี้เราก็จะทำการ สร้างข้อที่สอง เมื่อเราทำการสร้างคำถามและคำตอบข้อที่สองแล้วนะครับทีนี้เรามาสังเกตว่าในข้อที่สองของเรานี้นะครับ คำตอบนะครับก็คือข้อ B นะครับเราก็ทำการกลับไปแก้ ให้ข้อ B เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับข้อที่ถูกต้องเราก็ต้องให้คะแนนไปด้วยนะครับจะหนึ่งคะแนนสองคะแนนก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ ไปเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราทำการสร้างเสร็จสองข้อแล้วนะครับเราลองเทสดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรนะครับ ก็กดที่ restart นะครับ จะสังเกตว่ามีข้อที่หนึ่งปรากฏขึ้นมานะครับเมื่อเราคลิกนะครับไม่ว่าตรงไหนก็ตาม มันก็จะกลับไปข้อที่สองนะครับเมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับก็จะไปหน้าว่างนะครับตรงนี้ เมื่อเรากำหนดข้อสอบแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาที่เลเวลที่หนึ่งนะครับ นำ ไอคอน Display มาวางต่อนะครับไอคอน Display ตัวนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าเราทำข้อสอบ ถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะครับและได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไอคอน Display นะครับแล้วก็ใช้ Tool นะครับเครื่องหมาย นะครับ Text ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมจะบอกว่าเราทำข้อสอบได้คะแนนทั้งสิ้นนะครับกี่คะแนน นะครับ ทีนี้นะครับระหว่างตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ตัวแปรลงไปนะครับ ตัวแปรที่เราจะต้องใช้นะครับ จะต้องอยู่ภายใต้นะครับวงเล็บปีกกานะครับ ทีนี้ตัวแปรที่เราจะใช้นะครับ ในส่วนแรกตรงนี้นะครับ เราจะใช้คำว่า total score คือคะแนนทั้งหมดนะครับที่เราทำได้นะครับ จากนั้นมาดูต่อมานะครับ ในบอกว่าคุณทำถูกกี่ข้อนะครับ เราจะใช้ตัวแปรนะครับ ชื่อว่า total correct แล้วก็คุณทำผิดนะครับ เราจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า total wrong นะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์นะครับ ตัวแปรลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองรันดูนะครับ เมื่อเรากดข้อที่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์ Google ไม่ได้ให้บริการด้านใดนะครับคำตอบที่ถูกคือบริการมือถือก็คลิกนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ใดต่อไปนี้ไม่ให้บริการด้าน Search Engine ก็คลิกที่ไทยรัฐนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ก็คุณทำข้อสอบได้คะแนนทั้งสิ้น สอง คะแนนทำถูก สอง ข้อทำผิด ศูนย์ ข้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสร้าง Multiple Choice แบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ